วันนี้จะมารู้จักสระประสมนะคะ ก็คือ I E นะคะ I E ออกเสียงเป็นสระ I นะคะ แต่ว่าเวลาอยู่ในคำเนี่ยจะไม่ได้อยู่ติดกันแบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้หมายความว่ามีตัวสะกดเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมาดูกัน แต่ว่าเราต้องจำไว้ก่อนนะคะว่า I E ในที่นี้เราจะออกเสียง I นะคะ I E ที่นี้ออกเสียง I นะคะ ถึงแม้ว่าเวลาที่แยกกันมาแล้วเนี่ย เราเวลาแยกกันมันจะเป็นสระเดี่ยวใช่ไหมคะ เราไม่สนใจตรงนี้นะ เราให้รู้ว่าเมื่อ I E อยู่ในคำเดียวกันเนี่ยออกเสียงเป็นสระ I ตัวอย่างนะคะ H I D hide H I hide ใช่ไหมคะ hide hide นะคะ hide แปลว่าซ่อนนะคะคำนี้นะ ยังอยู่ที่ตัวสะกดคือตัว D นะคะ I E คือ I นะคะเราจะใช้พยัญชนะต้นนะจ๊ะ ด้วยตัว S นะคะ ก็เป็น S I D side S I D side นะคะ side ก็แปลว่าด้านข้างนะคะ เราสามารถออกเสียงแบบ side side นะคะ กลับมาที่ตัวสะกดเป็นตัว D อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยชอบตัว D move on ไม่ได้อะนะจ๊ะ ทีนี้ตัวพยัญชนะนะคะ ก็จะเป็นตัว R นะคะ ตัว R ก็จะเป็น R I D ride R I D ride ride ก็แปลว่าขี่นะคะ เช่น ride a bike ขี่จักรยานนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ขี่รถยนต์นะคะ เราจะขี่จักรยานอย่างเดียว เรายังให้ตัวสะกดเป็นตัว M อยู่นะคะต่อไปนะจ๊ะ ถ้าเราใช้ M ล่ะ M เป็นพยัญชนะต้นล่ะ ก็จะเป็น M I N mine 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 คำนี้นะคะ ก็แปลว่าของฉันนะ It's mine It's mine นั่นมันของฉันนะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราเปลี่ยนตัวสะกดเป็นตัว K นะคะ เป็นตัว K บ้าง สระยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ สระแม้ว่าคือ e a ตรงนี้แต่ก็ยังเป็น I นะคะ เป็น I นะสระยังเป็นสระ I เดี๋ยวเราเพิ่มตัวสะกดเข้าไป เพิ่มพยัญชนะต้นเข้าไปก็เป็น B I K bike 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 ก็คือจักรยานนะคะเมื่อกี้เรามี ride ใช่ไหม I ride a bike. I ride a bike. ฉันขี่จักรยานนะคะ สะกดจึงเป็นตัว K แล้วเราเพิ่มพยัญชนะนะคะ เราเปลี่ยนพยัญชนะต้นนะคะ เป็นตัว L นะคะ L ก็กลายเป็น L I K like like ใช่ไหมคะ ก็แปลว่า ชอบ I like to ride a bike. ฉันชอบขี่จักรยาน เปลี่ยนตัวสะกดนะคะ เป็นตัว T นะคะ ทีนี้ก็จะมีพยัญชนะต้นนะคะ มากกว่า 1 ตัวนะจ๊ะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เราจะซ่อนเสียงนะคะ ซ่อนเสียง her นะคะ ออกจากเสียง v นะคะ W นะคะ WH นะคะ together นะ อยู่ด้วยกันนะ ก็เป็น v นะคะ เป็น v เสียงเดียวนะคะ ซ่อนเสียงนี้ silent ไปนะจ๊ะ ก็เป็น v I T white v I T white แปลว่าสีขาวนะคะ สีขาว ที่มันต้องมีเสียงตัวนี้เพราะว่าบางทีมันก็อยู่ตัวเดียวของมันก็มีเสียงของมันใช่ไหมคะ แต่พอมันควบกันคือออกเสียง v อย่างเดียวนะคะ เปลี่ยนพยัญชนะต้นนะจ๊ะ เป็นตัว K เป็น K I T kite K I T kite แปลว่าว่าวนะคะ ว่าวสำหรับวันนี้ก็จบ IE ที่เป็นสระไอนะคะออกเสียงเป็นสระไอแต่เพียงเท่านี้นะคะ